อ๋อวัดสวนแก้ว
อ่าที่เขาให้เราไปเป็นตัวกลาง
อ๋อไม่ใช่อ๋อวัดนั้นใช่ใช่ใช่ก็กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพนี่แหละเมื่อวานที่จะมางานรับรางวัลแล้วก็พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาโทรมาแล้วเขาอยากได้ความช่วยเหลือเพราะว่าวัดที่เขาอยู่มีปัญหา
อ่าล่าสุด อืม อืม
เขามีข้อกังขาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินในบัญชีวัดของท่านเจ้าวาดอะไรเงี้ยเราก็ไปเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้แต่ว่าไม่ได้ไปมีประเด็นอะไรกับเขานะคะเราก็ไปไกล่เกลี่ยแล้วก็เสนอวิธีการให้เขาแบบทำงานกันตามขั้นตอนของคณะสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลอง
อืม อืม
ส่งเรื่องไปที่ท่านเจ้าคณะตำบลไปอะไรแล้วก็หวังว่าเราจะได้ทราบข่าวดีเร็วๆนี้ว่าได้มีการเคลียร์ประเด็นที่ชาวบ้านไม่สบายใจ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องเงินน่ะสำคัญที่สุดนะกับพระ
คิดว่าการช่วยเหลือต่างๆตรงนี้ไหมคะที่ทำให้เราได้รับรางวัล
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าเราก็พูดตรงเราก็ใช้เสียงที่เรามีนะทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดโดยเฉพาะเป็นประเด็นเรื่องศาสนา
อืม
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนไม่ค่อยนิ่งเฉยชอบแบบเข้าไปยุ่งเข้าไปสอดนะคะน่าจะได้รางวัลสาขาสอดรู้ <laughs> ยอดเยี่ยมแห่งอะไรก็ว่าไปนะคะสาขาผู้สอดรู้ดีเด่นอะไรก็ว่าไป
เออ
แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็ การได้รางวัลมันก็ยิ่งเป็น กำลังใจเล็กๆให้เราเนาะในการที่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานเพื่อสังคมต่อไปในเรื่องที่เป็นประโยชน์นะคะ
ไม่เคยคิดที่อยากจะหยุดทำใช่ไหมครับบางทีมันก็มีทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ถูกต้อง คนเกลียดก็เยอะคนว่าก็มากอย่างเงี้ยค่ะแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเราอะ
อืม
มันก็เป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆเวลาสังคมแบบเกิดปัญหาแล้วเขาต้องการ ใครสักคนหนึ่งมาช่วย ปลุกความคิดเขาให้สังคมได้มีการตื่นรู้และช่วยกันแก้ไขในปัญหาบางอย่าง
อืม ตอนนี้งานก็ช่วยเหลือสังคมก็ทำ
ค่ะทำ
ความรักอะค่ะ
ความรักก็ happy ดีมากเลยค่ะชุ่มชื่นหัวใจ ชุ่มชื่นหัวใจ
เออ
enjoy ดีมีความสุข
เออจุดเริ่มต้นมันเป็นไปยังไงครับพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
จุดเริ่มต้นกับน้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็จุดเริ่มต้นกับน้องก็รู้จัก
น้องคนไหนคะ
อ้าว
มีคนเดียวเนาะอ๋อ
มีคนเดียวค่ะไม่พิธีกรทำไมถามอย่างนี้ล่ะคะไม่มีคนไหนค่ะมีคนเดียวมีคนนี้คนนี้เลย
อ่า อ่า
น้องลีโอน้องลีโอ
เป็นไปมายังไงบ้างคะสำหรับคนนี้
ก็รู้จักกับน้องในตตอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องนั่งไลฟ์ในตตแล้วพอดีเราปัดไปแล้วเรารู้สึกว่าเด็กคนนี้ทำไมสเปคเรา
อืม อืม
หน้าตาดูจิ้มลิ้มดีจังเลยดีจังก็เลยแบบ
อืม
เข้าไปแอลออย
อ่า
ตามภาษาของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แอลไปแอลมามันก็ เกิดความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นมันมีสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเราก็เลยคุยกับน้องแบบจริงจังมากขึ้นแล้วก็อยากขอสถานะแบบคนคุยกับน้องเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออแล้วตอนนี้คือมันถึงในระดับไหนหรือยังคุยคุยกันอยู่
ก็เป็นคนคุยในขั้นที่เป็นแฟนกันประมาณนี้แล้วกันอ่ะ
เออ
เป็นแฟนกัน
แต่ยังไม่มีการขอเป็นแฟนกันหรือเขาขอเราเป็นแฟนหรือยัง
ก็คือตกลงกันแล้วว่าเราคบกันในสถานะที่เป็นแฟนกัน
เออพอเราเปิดเริ่มที่จะคุยแล้วจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างกับ feedback เหมือนว่ามันก็มีทาง negative ทั้งคนชอบไม่ชอบ
เอาเยอะเยอะคนแน่นอนส่วนใหญ่ feedback ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะตั้งแง่ไว้ก่อนว่าไม่เหมาะสมหรอกเดี๋ยวก็โดนหลอกอีก
อืม อ่า
ไม่หลาบไม่จำอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าสำหรับหนูว่าหนูไม่ได้มองเหมือนคนอื่นไงหนูมองว่าการที่เราจะคบใครหรือการที่เราจะคุยกับใครมันก็เป็นความสุขใน part หนึ่งของชีวิตเราและ
อืม
มันก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะเรียนรู้ด้วยตัวเราเองอะไรด้วยตัวเราเองไม่ต้องมากังวลหรอกว่า
อืม
เราจะแบบคุยกับใครแล้วเราจะแบบ โดนหลอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูมีสติมากพอที่ถ้าอะไรปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อืม อืม
โดยเฉพาะปัญหาที่เป็นเรื่องความรักเนี่ยหนูสามารถจัดการมันได้แก้ไขมันได้
จริงๆสำหรับเรื่องของน้องลีโอคนเข้ามาเตือนเราในทิศทางไหนบ้างมีแบบ
ก็เตือนตลอดว่าสตินะแพรรี่ดูไม่จริงใจหรอกอะไรหรอกหนูว่าถ้าจะคิดแบบนั้นนะคนเราถ้าจะคิดแบบนั้นก็ไปบวชชีอยู่วัดเถอะ
เออ เออ
ถ้ากลัวความรักจนถึงขั้นว่าเราไม่ใจกว้างพอที่เราจะรู้สึกว่ามันก็คือการเข้าไปเรียนรู้มันก็คือการเข้าไปมีความสุขกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายอ่ะ
อืม อืม
หนูรู้สึกว่ามันสำหรับหนูมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก
อืม
หนูเป็นคนที่ต่อให้ไม่ว่าจะเจออะไรหนูคิดว่าหนูมูฟได้เร็วและหนูมีสติหนูมีเชือกส่วนตัวเชือกของหนูก็คือสติในการที่หนูจะดึงตัวเองออกมาจากอะไรที่หนูรู้สึกว่าถ้ามันไม่แฟร์กับหนูหรือมันไม่ดีกับหนูเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนมีเซนส์
อืม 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 อืมจริงๆอยากบอกให้แฟนคลับเราเขาเข้าใจด้วยไหมครับว่าเรารักใครหรือเราพูดชอบพอใครก็อยากให้เขาแบบ
ที่จริงทุกครั้งเลยอ่ะถึงต่อให้บอกไปมันก็
อืม
คำพูดอ่ะเนาะคำพูดอ่ะมันไม่หนูว่ามันไม่มีผลหรอกคือคนถ้าเขาจะคิดเขาก็คิดคนเขาจะมองในแง่ที่ไม่ดีเขาก็มองหรือบางคนก็อาจจะสะท้อนเขาด้วยความเป็นห่วงเราจริงๆเขาก็สะท้อนอยู่ดีแต่ว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือทำให้เขาเห็นนั่นแหละ
อืม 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 อืม
ทุกครั้งที่มีความรักหนูก็ต้องทำให้เห็นว่า เนี่ยเห็นไหมมันสามารถไปกันได้นะไม่ว่ามันจะไปได้กี่ปีกี่เดือนหรือเท่าไหร่มันไปได้ งั้นก็หนูก็ขอแค่ว่างั้นก็ให้ พื้นที่ส่วนตัวของหนูแล้วกันเนาะในการที่หนูจะลองผิดลองถูกหรือเรียนรู้ด้วยตัวหนูเองเพราะหนูรู้สึกว่าเวลาหนูไม่เวลาหนูผิดหวังเวลาหนูไม่สมหวังอ่ะหนูไม่ได้เอาความรู้สึกใครมาเจ็บปวดกับหนูด้วยหนูก็เจ็บปวดคนเดียวหนูก็เรียนรู้ด้วยตัวคนเดียวหนูนั้นทุกคนก็ต้องเคารพ ชีวิตส่วนตัวของหนูในการที่หนูถ้าหนูรู้สึกว่าหนูอยากลองคบกับใครเรียนรู้กับใครนั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของหนู
อืม เรามีการพูดคุยกับน้องยังไงบ้างครับว่าพอเขามาเยอะมา
พู ดเยอะพูดเยอะพูดเยอะหลายเรื่องแล้วเรื่องที่เป็นข้อกังวลเหมือนกันเพราะน้องเขาก็เคยอยู่ในอะไรอ่ะเขาก็เคยอยู่ในพื้นที่ของเขาที่อาจจะเป็นพื้นที่ที่แบบวัยรุ่นเป็นอะไรนู่นนี่นั่นของเขาไปแต่พอเขามายืนอยู่ในจุดนี้มันก็ต้องมีการคุยกันอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้อง
พบ
ไม่อยากจะใช้คำว่าสอนแต่เป็นการแนะนำเขาว่าในเมื่อเขาได้เข้ามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วมีคนรู้จักเขามากขึ้นการวางตัวคำพูดคำจาหรืออะไรพฤติกรรมอะไรที่ทำออกไปแล้วคนในสังคมจะมองว่าอันนี้ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียนรู้และหนูคิดว่ามันจำเป็นไม่ใช่เพราะว่าเขามาคบกับหนูหรอกแต่ว่าพอวันหนึ่งเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ยังไงเขาก็ต้องเรียนรู้อยู่ดีไม่ว่าจะมีคนรู้จักเขามากหรือไม่มีเราทุกคนต้องเรียนรู้ในการอยู่ในสังคมด้วยการที่
อืม
ต้องทำตัวในแบบที่เราจะสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้อย่างเงี้ยครับ
เราคาดหวังกับความรักครั้งนี้
เขามี
คาดหวังทุกครั้งเลยแต่ว่าไม่ได้คาดหวังถึงขั้นว่า
อืม แต่งงาน
มันจะต้องแบบลงเอยเตยหอมหรือแบบถือไม้เท้ายอดทองทองกระบองยอดเพชรเดี๋ยวคนก็ว่าเพ้อฝันเพ้อเจ้อแพรรี่พักก่อนสติตื่นก่อนรู้
เออ
อืม
เข้าใจหนูเป็นคนที่มีความสุข กับชีวิตในปัจจุบันน่ะหนูรู้สึกว่าความรักต่อให้มันเป็นความรักในช่วงระยะเวลาสั้นๆ2
อืม
เดือน3 เดือนหรืออะไรแต่หนูรู้สึกว่าหนูได้บรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วในการที่ถ้ามีใครสักคนเข้ามาหาหนูในช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันเป็นความสุขมันเป็นความรู้สึกดีๆสำหรับหนู
อืม
หนูรู้สึกว่า มันก็มีคุณค่าไปในตัวของมันเองอยู่แล้ว
อืม
อืม
มันเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะใช้ชีวิตแบบวันต่อวันเถอะอย่า ไปแบบเพ้อฝันอะไรขนาดนั้นเลย
อืม
อืม
พอน้องมาอยู่จุดนี้บางคนก็ไปขุด ต่างๆเกี่ยวกับน้องมาเหมือนแบบเออ มีมาถึงหูเราบ้างไหมครับ
มีแต่ว่าอันนึงก็คือเดี๋ยวหนูอยากให้ระมัดระวังโดยเฉพาะโซเชียลอะเช่นตอนนี้มันมีคนแบบมันมีชื่อ
อืม
TikTok ที่มันสร้างไปเพื่อใช้สำหรับโปรโมทเว็บพนันหรือโปรโมทลิงก์อะไร
อ่า อืม
มั่วซั่วก็จะไปบอกว่าเนี่ยน้องเคยทำโพสต์มาก่อนน้องมีคลิปหลุดน้องมีอะไรให้ระวังให้ดีเพราะว่าคนดังหลายคนโดนหมด
อืม อืม
ใครที่มีกระแสก็จะโดนพวกมิจฉาชีพพวกนี้หลอกแล้วคนก็
อืม
อืม
ดันไปเชื่อจริงๆหนูว่าด่าทุกวันเลยแบบว่า
อืม อืม
โอเคถ้าเชื่อก็เชื่อมึงก็กดลิงก์ไปเลยแล้วมึงก็จ่ายเงินให้มันไปซะหรือถ้ามึงโดนดูดเงินบทบัญชีมึงก็อย่ามาร้องก็แล้วกัน
อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีสติในการเสพข่าวกันโดยเฉพาะข่าวที่แย่ๆข่าวที่ลบๆอยากรู้
อืม อืม ชอบเสพ
อยากเสพอยากรู้อยากกดเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดน
อ่า
อืม
หลอกกันแล้วก็มาแบบโวยวายอะไรอย่างงี้
อืม
หลายคนเขายังมองว่าน้องอ่ะที่เข้ามาหาเราเป็นเพราะว่าแบบว่าจะมาหาผลประโยชน์จากเราหรือเปล่าอันนี้
หนูว่าถ้าเป็นผลประโยชน์ที่หนูอยากให้ก็ช่างหนูเถอะ
เรา
เออ
อ่า
เพราะหนูก็รู้
เออ
มันช่างหนูเถอะเงินหนูหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือมันถ้าจะเข้ามาแบบนั้นก็ช่างหนูเถอะหนูก็คงไม่ได้โง่จนถึงขนาดที่ว่าโอ้โห
เออเออ เออ
มีบ้านยกบ้านมีเงินในบัญชียกเงินในบัญชีให้ผู้ชายโดยที่หนู หลอกตัวเองไปวันๆแบบที่แบบไม่มีสติหนูไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
อืม อืมเพราะฉะนั้นยินดีกับเราดีกว่า
อืม
ใช่ค่ะ <laughs>
อ่ะ ขนาดเรามีเรื่องราวที่มีคุยกับคนใหม่แล้วแต่บางคนเขายังไปโฟกัสถึงเรื่องคน
ที่คนเก่า
อืม
เก่าเออ
หนูอยากให้หยุด หนูอยากให้หยุดแล้วมันไม่เป็นผลดีกับใครไม่เป็นผลดีกับน้องกับหนูไม่เป็นผลดีกับน้องคนเก่าเพราะว่าความสัมพันธ์ถ้ามันยุติแล้วมันควรยุติมันไม่ควรคลุมเครือหรือมันไม่ควรทำให้มันแบบคนต้องมาพาดพิงกันอย่างที่หนูโพสต์ไปอ่ะหนูบอกว่าคนที่อยู่คนละช่วงเวลากันไม่ควรถูกนำมาพาดพิงถึงกันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรเพราะว่ามันได้จบไปอย่างสวยงามแล้วดีแล้วและทุกคนน่ะหน้าที่ของทุกคนคือต้องใช้ชีวิตต่อไป
เออ อืม อืม อืม
ในโลกของตัวเอง
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะตอนนี้ถ้าสมมติหนูเลิกกับคนเก่าแสดงว่ามันไม่ได้มีโลกของเราแล้ว
อืม
มันโลกของใครของมันแล้วฉะนั้นอย่าเอาโลกสองใบมาชนกันอีก
อืม
อื
แล้วเดี๋ยวดราม่ามันก็จะไม่จบไง
ไอสิ่งที่คนเก่าเขาโพสต์เราคิดว่าหมายถึงตัวเราไหมครับ
อาจจะไม่ก็ได้เพราะเขาไม่ได้ระบุชื่อแล้วหนูก็ไม่ได้โฟกัสอะไรใดๆเพราะหนูไม่อยากให้มันเกิดดราม่าอีกหนูบอกว่าวิธีการให้เกียรติคนรักเก่าเราได้ดีที่สุดคือพูดถึงเขาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นคือการให้เกียรติอย่าพยายามไปพูดถึงเขาไปพาดพิงถึงเขาอะไรอีก
เออ เราคิดยังไงบ้างที่เหมือนแบบตอนนี้กระแสเขาไปลงว่าเหมือนแบบตอนที่อยู่ด้วยกันตอนที่มีอยู่เหมือนแบบไม่ยอมสนใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็แล้วแต่คนจะมองแล้วแต่คนจะมองนะคะแต่สำหรับหนูว่าหนูไม่ได้มองอะไรแล้วหนูไม่ได้คิดอะไรตรงจุดนั้นแล้วเพราะจบแล้ว
อืม อืม
มันคือเรื่องที่มันจบไปเรียบร้อยแล้วหนูจะไม่ อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรอีกแล้วหนูก็อยากให้น้องเขาเดินหน้าต่อไปเถอะใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็ถ้าเป็นการโพสต์หรือเป็นการลงอะไรที่มันจะทำให้คนไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์น้องแบบนี้น้องก็ต้องเรียนรู้ที่จะไม่ลงที่จะไม่โพสต์อะไรแบบนี้ในเชิงเศร้าในเชิง
อืม อืม สองแง่สองง่าม
อยากกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้คนแบบให้คนมันมีประเด็นให้คนน่ะใช้ชีวิตจอยๆของน้องไปดีกว่าน้องเขาทำได้หลายอย่างความสามารถเขาก็เยอะมากว่าให้ควรเขาควรทำแบบนั้น
อ่า เออ อ่ะขออีกหนึ่งเรื่องเรื่องพี่ชายเรา
ใครคะ
คุณกรรชัย
เอ้า
อ่ะที่โดนแบบแอบอ้างว่ามาออกรายการใดๆอะไรอย่างเงี้ยในประสบการณ์ที่เราเคยไปออก จริงๆมัน
หนูไม่เคยจ่ายเงินเพื่อไปออกโหนกระแสนะคะหนูไปออกโหนกระแสทุกครั้งหนูมีนอกจากหนูได้ไปพูดแล้วหนูยังแอบไป tie-in ด้วย หนูยังแอบไป tie-in ด้วยนะให้หนูจ่ายเงินจะว่าแต่20 ล้านเลย 20,000 หนูก็ไม่จ่ายค่ะก็จะต้องเสียเงิน
เออ เออ
ไม่เอา
จริงๆเราเป็นห่วงเขาไหมครับพอแบบเวลาที่ออกมาเป็นประเด็นอะไรอย่างนี้เหมือนแบบ
หนูคิดว่าพี่หนุ่มเขาอยู่ในจุดนี้ขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาไม่กล้าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอะไรกับพวกนี้หรอกและหนูมั่นใจว่าเขาไม่ทำแน่นอนเพราะว่าเขารู้ตัวดีว่าคนที่รักเขามีอยู่แต่คนที่ไม่ชอบเขา คนที่เสียผลประโยชน์จากเรื่องที่เขานำเสนอก็มีอยู่มากโขฉะนั้นหนูว่าพี่หนุ่มเขาอยู่ในจุดที่ตอนที่จุดเนี้ยที่เขายืนอยู่เนี่ยเขาระมัดระวังตัวอย่างที่สุดแล้วหนูว่าหนูไม่เชื่อว่าพี่หนุ่มทำอะไรแบบนั้นไม่มีทาง
อ่ะ หมายถึงอาทิเรื่องแบบความปลอดภัยใดๆเวลาที่แบบพี่หนุ่มออกไป
เขาน่าจะมีทีมงาน save เขาอยู่นะฮะดูเขาอยู่
เออ แล้วเรื่องสุขภาพล่ะครับเพราะเขาเหมือนไม่ได้พักเลยช่วงนี้
ตัดผมสักทีนะคะ หนูอยากให้พี่หนุ่มตัดผมสักทีเถอะมันรู้สึกมันยาวเกินไปแล้วมันรู้สึกกลายเป็นแบบหนูแบบเป็นพี่หนุ่มออกงานหนูว่าอ้าวนี่พี่เสกโลโซหรือว่าพี่หนุ่มเนี่ยอ๋อพี่หนุ่มเหรออะไรอย่างงี้
<laughs> เออ
มันจะไปเหมือนแบบพี่เสกโลโซไปแล้วนะ
เออ
มันจะดูแบบทรงแบบอันนี้เกิน
ก็คือเป็นห่วงเขาใช่ไหม ก็
เป็นห่วงเป็นหลายเรื่องหลายเรื่องหลายเรื่องค่ะ
จริงๆมีโอกาสพูดคุยกันบ้างไหม
ถ้าส่วนตัวไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าแบบได้ไปออกรายการหรือว่าอะไรหรือมีประเด็นอะไรบางอย่างที่เวลาพี่หนุ่มเขาทักมาเพื่อเขาจะสอบถามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องพระเรื่องสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่า
อืม อืม อืม
เป็นห่วงอะไรอย่างงี้นะป๋าดูแลตัวเองด้วยนะอะไรอย่างงี้นะตัว
อืม แล้ว แล้วอย่างเรื่องพระปีนเสาล่าสุดที่ออกมาร้องเพลงอะ
แกไปอยู่ไหนก่อนตอนนี้
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ว่าแกไปอยู่ไหนตอนนี้แกไปอยู่ไหนแล้ว
แต่เห็นว่ามีพี่ชายคนหนึ่งของคุณแพรรี่ทนายความ
ใครคะ อ่ะ
เออก็เหมือนจะรับดูแลเขาอยู่ในช่วงนี้
ดีไปทั้งคู่เลยค่ะดูแล
<laughs>
แล้วก็อยากฝากว่าทั้งสองคนก็อย่าลืมดูแลกันและกันดูแลตัวเองของกันและกันด้วยนะคะอย่าลืมดูแล
เออ
แต่คนอื่นดูแลตัวเองกันเยอะๆค่ะ
เออ เออเขาจริงๆการเป็นพระมีการออกมาร้องเพลงมันผิดไหมครับพี่แพรรี่
อะไรนะคะมันไม่ได้อยู่แล้วรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนก็ไทยด้วยกัน
เออ
ถ้าอยากเสียงดีขนาดนี้ออกมาไปเถิดไปนักร้องข้ามกำแพง
เออหรือไปเดอะวอยซ์หรืออะไร
นักร้องข้ามกุฏิค่ะเดี๋ยวจะทำรายการใหม่
มันไม่ได้ใช่ไหมมันผิด
มันไม่ได้
เออ
นัจคี
เออ
มันจะมาร้องเพลงไงถ้าพระร้องเพลงก็เสร็จแล้วสิตายแล้ว
เอา เออ
แย่งงานฆราวาสแหละ
มีโอกาสได้เห็นคลิปที่ทนายชัยพัฒน์ได้มีการพูดคุยกับพระปีนเสาไหมครับว่าจริงๆเขาใช้โปรเน็ต unlimited เดือนละ1,500 บาท
ไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นโปรเน็ต7 บาท 7 วัน โปรเน็ตที่แกใช้อยู่น่าจะเป็นโปร7 บาท 7 วันวันละบาท
เออ
คิดว่า
เออจริงๆเรามองว่าเหมือนแบบไอ้นี่แม้ว่าแบบเขายังใช้แพ็กเกจที่มันสูงนะคุณแบรี่เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไม่รู้อยู่วัดไหน
มันเลอะเทอะไปเรื่อยแล้วล่าสุดไม่รู้ว่าคลิปนานหรือยังน่าจะเป็นคลิปเก่าที่ไปตัดพ้อต่อว่าเนี่ยบิณฑบาตไม่ได้ข้าวเลยก็ต้องไปก็เลยจะเดินเข้าเซเว่นไปซื้อข้าวมาเวฟกิน
ไม่รู้ว่าใคร โอ้ เออไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าน่าจะ
ก็สภาพแบบนั้นใครอยากใส่บาตรเอาตรงๆถ้าเป็นหนูหนูก็ไม่อยากใส่บาตรหรอก
อืม แล้วจริงๆการที่ถ้าสำนักพุทธจะออกมา take action ในเรื่องการให้เขาสึกนี่คือ
เขาก็พยายามทำหน้าที่อยู่แต่ต้องเข้าใจไหมคะการใช้อำนาจมันก็ต้องใช้ตามขอบเขตมันจะไปใช้เยอะไม่ได้เพราะว่าความผิดของเขาตอนนี้มันก็ไม่ได้เป็นความผิดหนักที่ถึงขั้นว่า
อืม อืม
จะต้องให้เขาลาสิกขาอย่างเดียวคือตอนนี้เขาถูกขับออกจากวัดเก่ามันก็มีกฎมีระเบียบอยู่ว่าต้องหาวัดอยู่ให้ได้ภายในกี่วันและในระหว่างนี้ถ้าเขาหาวัดอยู่ไม่ได้เนี่ยมันก็จะลำบากสำหรับเขาแล้วเพราะว่าพระเนี่ยไม่มีสังกัดไม่ได้
อืม อืมมันต้องภายในกี่วันครับพอจะจำ
โดยหนูจำไม่ได้ไม่รู้ว่า 7 วันถึง
เออ
15 วันนี่แหละมันมีระเบียบอยู่ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ครับ
อืมในฐานะที่เราเป็นประชาชนเราคิดว่าเขาควรที่จะต้องสึกออกมา
หนูว่าภาพลักษณ์ท่านไม่ดีเลยอ่ะยกเว้นว่าท่านจะกลับตัวกลับใจแต่เหมือนว่าท่านไม่ได้เรียนรู้ที่จะกลับตัวกลับใจเลยเป็นหนูถ้าหนูถูกวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่รายการโหนกระแสหรือใดๆมาแล้วหนูจะรีบกลับไปวัดเก่าแล้วก็ไปรายงานตัวกับหลวงพ่อเจ้าวาดแล้วก็ไปให้คำมั่นสัญญาท่านว่าโอเคจะเลิกออกมามี
อืม
action ในทางที่ชาวบ้านจะติติงนินทาแล้วก็จะหันกลับมาเรื่องการปฏิบัติธรรมแล้วอะไรแล้วถ้าแกทำแบบนี้หนูก็ยังจะเห็นใจท่านอยู่นะแต่เหมือนว่าไม่ค่อยตื่น
อืม อืมสุดท้ายมีอะไรอยากฝากเขาไหมครับ
อยากสึกไหมคะถ้าสึกเดี๋ยวถวายชุดขาวให้1 ชุดฟรีค่ะ
ชุดใหม่เลย
พร้อมปลาอินทรีกินฟรี7 วัน
ติดต่อได้ที่
เขตดิฉันเลยค่ะ
อ่า
เอาปลาอินทรีกินฟรีไป7 วัน
อ่า อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
พี่เป็นภาพนิ่งหน่อย
ใช้ถ่ายรูปยังลูก